สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery และช่องเลขเด่นนักคำนวณนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นการพูดคุยนะครับในส่วนของ เลขที่เรานำข้อมูลมาใช้นะครับแล้วก็บทสรุปของงวดที่ผ่านมาก็คืองวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นข้อมูลมันก็มีข้อมูลที่ผิดแล้วก็มีข้อมูลที่ถูกเพราะฉะนั้นเรามาพูดคุยกันก่อนแล้วก็ทบทวนนะครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะครับกองสลากประกาศเลขก็คือเลข สอง ห้า แปด แบบนี้นะครับ ของเราก็มีเลขเจ็ดและเลขสองที่คาดออกมาเพราะฉะนั้นนะครับ เลขสองตัวนี้นะครับ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับก็ถือว่า ถูกต้องนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ ส่วนนะครับสองตัวล่างออกที่เลข แปดสองนะครับ เลขวิ่งของเราผิดนะ ผิดนะครับถือว่าผิดผิดก็คือผิดนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูในสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งผิด นะ สูตรที่สองก็ผิดนะครับ ทีนี้แอดมินขออนุญาตพักสูตรทั้งสองสูตรไปนะครับแล้วก็ในสูตรที่สามมีเลขสองอยู่ที่เราไม่ได้เลือกเพราะมันไม่มีตัวชนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลขสอง ในสูตรนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับก็เข้าที่หลักหน่วยอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าถูกต้องเพราะฉะนั้นนะครับสูตรที่สามจะนำมาใช้แล้วก็จะมีอีกสองสูตรนะครับเข้ามา เสริมนะครับซึ่งจะเป็นสูตรอะไรนั้นก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเราก็จะมาคำนวณนะครับเลขวิ่ง นะครับ สองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะครับ ว่าเลขวิ่งนะครับเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยในสูตรบนจะได้เลขอะไรแล้วก็ เลขวิ่งสำหรับสองตัวล่างจะได้เลขอะไรนะครับในท้ายคลิป ส่วนนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูข้อมูลต่างๆนะครับว่าของเรานั้นนะครับมีเลขอะไรที่เข้าบ้างนะครับเริ่มจากการตรวจสอบของสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็เป็นในส่วนของสูตรนะครับคู่ชุดสิบหน่วยบนล่างนะครับก็จะมาสิบหน่วยบนล่างซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับกองสลากประกาศเลขบนนะครับสามตัวบน ก็จะประกอบไปด้วยเลข ใส่ตรงนี้นะสอง ห้า แปด นะครับ แล้วก็ สองตัวล่างออกที่ แปด สอง นะครับ แบบนี้ ในส่วนนี้นะครับของเรานะครับ ก็มี แปด สอง แต่ไม่ได้ถูกเลือกเห็นไหมครับ ทำไมไม่ได้ถูกเลือกอันนี้เป็นข้อมูลนะครับใน สื่อในช่องเลขเด่นนักคำนวณนะครับ แปด สอง นะครับเป็นที่น่าเสียดายเราไม่ได้ถูกเลือกเพราะ เพราะว่าในส่วนนี้นะครับเลขเด่นของเราชนที่เลขเก้าและก็เลขหนึ่งจำได้ไหมเอ่ยนะครับเลขหนึ่งไม่มีนะครับ ก็จะมีเลขหนึ่งนะครับกับเลขเก้าที่เป็นตัวเด่นนะสำหรับสองตัวล่างนะครับ เราจึงไม่ได้ขีดในส่วนของนะครับแปด สองนะครับจริงๆแล้วสูตรเขามีนะครับสูตรเข้ามาสูตรเขาเดินแต่เราไม่ได้ถูกเลือกเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็พลาดโอกาสไปนะครับแต่ทีนี้นะครับในงวดใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของเด่นบนและก็เด่นล่างว่าจะมีตัวพวกนี้นะครับกลุ่มของตัวเลขนี้จะมาอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็มาวิเคราะห์กันแล้วก็เป็นตัวเลือกอันนี้เพียงแค่สิบสองชุดเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าถูกนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนะครับในสูตรอื่นๆครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือมาครบ สองตัวบนนะครับสองสูตรงวดประจำที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับตัวชนก็คือศูนย์ ห้านะครับอันนี้คือไม่ผ่านแต่ที่ผ่านก็คือ แปด ห้า ตัวนี้นะครับเป็นตัวกลับของเลขนะครับที่กองสลากออกก็คือเลข สอง ห้า แปด แบบนี้นะครับก็คือสองตัวนี้นะ ทีนี้นะครับแอดมินก็ได้ ขีด ปากกาไฮไลท์ไว้ให้เป็นตัวเลือกนะครับก็ มาจริงๆนะแปด ห้า ห้า แปดนะครับก็ถือว่า ผ่านนะในสูตรนี้อันนี้จะลงในช่องเลขเด่นนักคำนวณนะครับ ทีนี้เราไปดูข้อมูลอื่นนะครับ อันนี้เราก็มาดูหลักร้อยกันบ้างนะครับหลักร้อยนะครับในงวดที่ผ่านมา ออกที่เลขสอง แอดมินใส่ตรงนี้นะครับ สองแล้วก็ หลักสิบก็คือเลขห้า แล้วก็หลักหน่วยก็คือเลขแปดนะครับ ของเรานั้นนะครับ เข้าที่ตัวรองอีกแล้วนะ เข้าที่เลขสองคือตัวนี้นะครับ เข้าที่ตัวรองนะครับตัวเด่นเราไม่เข้านะ เข้าเลขสองตัวนี้นะครับก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับแต่ว่ามันหกตัวทีนี้ปัญหาของเราก็คือตัวที่ชนของสูตรนะครับทีนี้เรามาดูใน สูตรที่หนึ่งมีเลขสองอยู่นะ สูตรที่สองก็มีเลขสองอยู่อันนี้คือเป็นสูตรใหม่นะครับเข้าที่เลขสองเหมือนกัน สูตรนี้นะครับ ไม่มาอีกแล้วนะหลุดแล้วก็สูตรตัวโค้ดนะครับเดี๋ยวก็อันนี้ก็คือต้องเอาออกไปนะครับแล้วก็สูตรสุดท้ายนะครับสูตรสุดท้ายก็คือมีเลขสองครับซึ่งเราก็จะตามมาต่อไปนะครับหลักร้อยก็ถือว่า ยังติดของเลขสองอยู่นะครับก็ถือว่าผ่านนะต่อ เดี๋ยวเราไปดูนะครับข้อมูลอื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับข้อมูลสิบหน่วยบนนะครับ ที่แอดมินได้ขีดปากกาไฮไลท์ไว้นะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆนั้นนะครับก็คือเด่นอยู่ที่สิบหน่วยนะครับสี่ ห้า หก เจ็ดก็จะเป็นที่เป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับกองสลากประกาศเลขก็คือแอดมินใส่ตรงนี้นะ สอง ห้า แปดนะครับเราจะต้องหาสองตัวนี้ นะ สองตัวนี้นะครับ ของเราในโซในโซนสิบหน่วยก็มีอยู่ที่ตัวนี้นะเป็นตัวกลับ ไม่ได้เลือกนะ ไปเลือกตัวนี้ซึ่งก็ผิดไปเลือกตัวนี้ซึ่งก็ผิดแล้วก็เลือกตัวนี้ก็ผิด ก็ถือว่าเสียโอกาสนะครับ ทีนี้นะครับข้อมูลต่างๆก็ยังสามารถที่จะเดินต่อไปได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาตามต่อนะครับในชุดสิบหน่วยบนนะครับของเราก็มีห้าแปดนะ แต่ เราก็ไม่ได้เลือกนะมันก็ดวงจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่ายังผ่านอยู่สำหรับสองตัวบนนะครับแต่เป็นตัวกลับแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลอื่นนะครับ ครับเราก็มาดูในชุดของสรุปนะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง สองตัวบนแอดมินให้ที่เจ็ดห้า เจ็ดหก สี่หกนะครับกองสลากประกาศเลขก็คือสองตัวบนก็คือเลขใส่ตรงนี้นะ ห้าแปด นะนะครับเพราะว่าแอดมินให้ที่เจ็ดห้าห้าเจ็ดออกที่ห้าแปด นะเลขแปดมายังไงนะเพราะฉะนั้นก็ มันผิดก็คือผิดนะครับแต้มเดียวเองก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับแต่ก็มันก็เป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลเพราะฉะนั้นเราก็ดูแล้วก็วินิจวิเคราะห์นะครับ ผิดพลาดก็คือผิดพลาดนะครับทีนี้สองตัวล่างนะครับแอดมินให้ที่เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองนะครับกองสลากประกาศก็คือเลขใส่ตรงนี้นะ แปดสอง นะครับแปดสอง ของเราให้ที่เจ็ดสองนะครับออกแปดสองนะครับ แปดมาทั้งข้างบนแล้วก็มาทั้งข้างล่างเลยนะครับ เราก็พลาดโอกาสนะครับเป็นเจ็ดสองนะครับแต้มเดียวอีกแล้วนะ ก็ถือว่าผิดนะครับผิดทั้งคู่นะผิดทั้งคู่ แต้มเดียวผิดทั้งคู่บนให้ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ออก ห้าแปด นะครับ ล่างให้ เจ็ดสองสองเจ็ด ออก แปดสองสองแปด นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ แต้มเดียวเองนะ แต่ก็ถือว่านะครับน้อยชุดแล้วนะครับ ผิดก็คือผิดนะครับ แล้วก็ชุด สาม ตัวบนนะครับ ก็ทำให้เราผิดไปด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นข้อมูลในงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราก็กลับไปที่ในส่วนของเริ่มต้นใหม่นะ ในงวดใหม่นะครับ เราก็ จะมีข้อมูลใหม่ๆนะครับ มาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกตามเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลสำหรับเด่นบนแล้วก็เด่นล่างกันต่อครับ ก็คือนะครับ ก็จะมี สาม สูตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาดูแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็คำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ ไปรับชมครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเด่นบนในสูตรที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาคำนวณได้ เจ็ด แปด เก้า นะครับ กองสลากประกาศก็คือ สอง ห้า แปด เพราะฉะนั้นนะครับ เลข แปด ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้เป็นงวดใหม่นะ เพื่อไม่การเสียเวลาแอดมินก็ทำมาให้เลยนะครับ ก็คือเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข เจ็ด คูณ สอง คงที่นะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ เอาตัวหนึ่งคือเลข สี่ ทดไว้นะครับ อันนี้ก็คือหลักพันก็คือเลข เจ็ด อันนี้คือ สิบ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลข ห้า อันนี้ก็จะเป็นหน่วยล่างก็คือเลขสองนะครับ แล้วก็หน่วยครั้งที่สองก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็อันนี้คือหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขหนึ่งนะครับ รวมกันแล้วนะครับ เอาแต่หน่วยคือเลขแปด ตำแหน่งนี้บวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า ตำแหน่งนี้บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสิบ เอาแต่หน่วยคือเลขศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ แปดเก้าศูนย์ นะครับ จะมา ตำแหน่งไหนนะครับ เป็นเลขสูงนะ แปดเก้าศูนย์ นะครับ เป็นสูตรที่แอดมินใช้จริงนะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า แปดเก้าศูนย์ จะไปตกในตำแหน่งใดนะครับสำหรับสิ้นปีนี้สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แปดเก้าศูนย์ นะ ในสูตรที่หนึ่ง เด่นบนนะครับ ต่อไปเราไปดูเด่นบนในสูตรที่สองกันต่อจะเป็นเด่นบนในสูตรที่สองนะครับ
อันนี้ก็ครับ
ซึ่งในงวดที่ผ่านมาคำนวณได้ สี่ ห้า หก กองสลากประกาศก็คือ สอง ห้า แปด เพราะนั้นเลขห้าก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้เป็นงวดใหม่นะ งวดใหม่ก็คือเราใช้แสนคูณสองคงที่แสนคือเลขศูนย์นะครับ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์หมดนะ ก็ศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ แล้วก็บวกด้วยสิบครั้งที่สามก็คือเลขแปด แปดบวกศูนย์ก็ได้เลขแปดนะครับ บวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะได้ แปดเก้าศูนย์ ก็จะเด่นบนในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของเด่นบนนะครับ
ที่จะถึงนะครับ
หนึ่งร้อยสิบ หน่วยในสูตรที่สาม ซึ่งในงวดที่ผ่านมาคำนวณได้ สอง สาม สี่ กองสลากประกาศก็คือ สอง ห้า แปด เพราะนั้นเลขสอง ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้เป็นงวดใหม่เราใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนคือเลขศูนย์นะครับ บวกหลักพัน ศูนย์นี่ง่ายมากนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ด บวกหนึ่งคงที่เป็นแปด บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเก้า เพราะฉะนั้น เจ็ด แปด เก้า ก็จะเด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับก็ถือว่าเป็นเลขสูงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในงวดที่จะถึงงวดประจำวันที่สิบหกนี้นะครับจะมีเจ็ด แปด เก้าติดหนึ่งร้อยสิบหน่วยหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสถิติของเขานะครับถือว่าเดินดีนะครับตั้งแต่ต้นปียังไม่หลุดนะแอดมินก็ตัดมาให้คร่าวๆเพื่อพอที่จะเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเด่นล่างกันต่อนะครับไปรับชมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นล่างนะครับในสูตรที่หนึ่งซึ่งในงวดที่ผ่านมาคำนวณได้หก เจ็ด แปดนะครับกองสลากประกาศก็คือแปด สองเพราะนั้นเลขแปดก็เข้ามาตำแหน่งของสิบล่างก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้เป็นงวดใหม่นะงวดใหม่ก็คือเราใช้หน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขศูนย์นะครับบวกด้วยร้อยครั้งที่สองแล้วก็บวกด้วยหน่วยครั้งที่สามนะครับก็ตามนี้เลยตามภาพนะครับก็คือศูนย์บวกเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองตำแหน่งนี้บวกหนึ่งของที่เป็นสามตำแหน่งนี้บวกหนึ่งของที่ก็เป็นเลขสี่เพราะฉะนั้นเด่นล่างในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสี่นั้นนะครับเราจะได้อยู่ที่สอง สาม สี่นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสถิติของเขาอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับแล้วก็แอดมินได้พักสูตรที่มันหลุดไปนะครับงวดที่ออกเก้าห้าถ้าสมมุติว่ามันเดินอยู่ที่หก เจ็ด แปด เก้ามันก็จะเข้าที่เก้าห้านั่นแหละแต่ว่ามันมากเกินไปนะครับแอดมินก็ตัดแค่สามตัวเลขก็พอนะครับ ผิดก็คือผิดนะแต่ว่าพอกลับมาก็ถือว่าเดินต่อเนื่องนะครับแล้วก็แอดมิน ได้พักสูตรไปแล้วก็แต่ว่าแอดมินไม่ได้พักในการคำนวณนะครับเพราะนั้นในงวดใหม่สอง สาม สี่จะมาหรือเปล่าเป็นสถิติของเขานะครับแอดมินก็ตัดมาตั้งแต่งวดที่ออกสองเก้านะไล่ยาวมาก็ถือว่าสิบกว่างวดนะครับแล้วก็เขาเดินต่อเนื่องมีหลุดบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็มาวัดกันในงวดที่จะถึงสอง สาม สี่จะมาตำแหน่งใดของสิบหรือหลักหน่วยล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูเด่นล่างในสูตรต่อไปครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นล่างในสูตรที่สองนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาคำนวณได้หนึ่ง สอง สามนะครับกองสลากประกาศก็คือแปด สองนะครับก็เลขสองก็เข้ามาตำแหน่งของหลัก หน่วยก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้เป็นงวดใหม่นะครับงวดใหม่ก็คือเราใช้หน่วยที่หนึ่งนะครับบวกหน่วยล่างบวกสามคงที่เท่านั้นเองนะครับแปดบวกสองเป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สามนะก็บวกหนึ่งคงที่เป็นสี่บวกหนึ่งที่ก็เป็นห้าเพราะฉะนั้นเด่นนะครับเด่นล่างก็คือสาม สี่ ห้านั่นเองนะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะที่ออกสื่อไปแล้วแล้วก็อันนี้แอดมินก็ตัดมานะครับตั้งแต่งวดที่ออกสองเก้าครับไล่มานะครับยังไม่ผิดเลยนะครับก็ จริงๆแล้วเขาเดินดีนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับอันนี้ก็คือสาม สี่ ห้าจะมาไหมนะครับสำหรับเด่นล่างในสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเด่นล่างในสูตรต่อไปครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเด่นล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นทดลองสูตรเป็นสูตรใหม่นะครับ จริงๆแล้วเขาเดินมา ยี่สิบสี่ งวดนะ เดินมา ยี่สิบสี่ งวดนะครับ แล้วก็ในงวดที่ผ่านมาคำนวณได้ ห้าแปดศูนย์ นะครับ กองสลากก็คือออกที่ แปดสอง เลข แปด ก็เข้ามาตำแหน่งของหลัก สิบ ล่างก็ถือว่าผ่านทั้งหมด ยี่สิบสี่ งวดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นงวดที่ ยี่สิบห้า ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องในเรื่องของการทดลองสูตรนะครับ ทีนี้นะครับงวดใหม่ งวดใหม่มีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับ ก็คือเราใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ดนะ แล้วก็อันนี้คือหลักพัน หลักพันก็คือเลขเจ็ดเหมือนกันคูณสองคงที่นะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ เอาตัวนี้คือเลขสี่ มาใส่ไว้ ตำแหน่งนี้ก็คือร้อยครั้งที่หนึ่งคูณหก คงที่นะครับ ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ดเหมือนกันนะครับเจ็ดคูณหกเท่ากับสี่สิบสอง เพราะนั้นก็คือเลขสอง เอาแต่หน่วยนะครับ เอามาวางไว้ ตำแหน่งนี้ก็คือ สิบ ครั้งที่สองคูณสี่นะครับ สิบ ครั้งที่สองก็คือเลขสามนะครับ สาม สี่ สิบสอง นะครับ ก็ นำเลขสองมาวางนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือใช้หน่วยครั้งที่สองก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือหน่วยครั้งที่สามคือเลขห้า อันนี้ก็คือเราจะใช้ร้อยครั้งที่สี่คูณสามนะครับ ร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขสี่นะครับ สี่ สาม สิบสอง เอาตัวหน่วยคือเลขสองมาทดไว้แล้วก็อันนี้คือหน่วยครั้งที่สี่นั่นเองนะครับ แล้วก็บวกแปดคงที่รวมกันแล้วนะครับ ก็เอาแต่หน่วย เพราะนั้นหน่วย ก็ตกที่เลขศูนย์นะครับ บวกสามคงที่นะครับ ก็คือเลขสาม ตำแหน่งนี้บวกสองนะครับ ก็เป็นเลขห้า เพราะนั้นเด่นนะครับ เด่นล่างในสูตรนี้ก็คือศูนย์ สาม ห้า นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติของเขา แอดมินก็ทำให้คร่าวๆนะครับ ก็ยี่สิบสี่งวดแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่ ยี่สิบห้า ไหม เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ครบแล้วนะครับสำหรับเด่นบนแล้วก็เด่นล่างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเทียบตัวชนนะครับ ว่าเด่นบนและเด่นล่างได้เลขอะไรนะครับ ไปรับชมครับ ครับ ทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของเด่นบนนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวานะครับ หกสี่ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้ แปดเก้าศูนย์ นะครับ สูตรที่สองก็คำนวณได้ แปดเก้าศูนย์ เช่นเดียวกัน แล้วก็สูตรสุดท้ายนะครับ ก็คำนวณได้ เจ็ดแปดเก้า นะครับ ทีนี้ท่านสมาชิกจะเห็นพร้อมกับแอดมินนะครับ ก็คือเลขแปด จะมาอีกไหมนะครับ สิ้นปีแล้วนะครับ โผล่มาแล้วนะครับ ในงวดก่อน ทำให้นะครับ หลายสำนักนั้นนะครับ หงายท้องกันเป็นแถวๆนะครับ เด่นเจ็ดออกแปดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเลขเก้านะครับ ก็ถือว่านะครับ ทั้งสองตัวนี้จะนำเป็นเลขวิ่งนะครับ เป็นข้อมูลเลขเด่นสำหรับแอดมินนะครับ ตัวแรกก็คือเลขแปด นะ เลขแปดนะครับ เด่นบนนะครับ ดับหรือไม่ดับเราไม่ทราบ เพราะว่ามันชนกันทั้งหมดสามสูตร แล้วก็เลข เก้านะ เก้า จะ มาอีกหรือเปล่านะครับทีนี้เรามาดูเด่นล่างกันนะครับเด่นล่างของเราในสูตรที่หนึ่งคำนวณได้สอง สาม สี่สูตรที่สองคำนวณได้สาม สี่ ห้าแล้วก็สูตรสุดท้ายคำนวณได้ศูนย์ สาม ห้านั่นเองนะครับทีนี้เราก็มาดูตัวชนก็คือเลขสามนะ ก็ชนทั้งหมดสามสูตรนะครับ ก็ถือว่าเด่นนะก็คือเด่นเลขสามตัวแรกนะครับ เอามาใส่ไว้ก่อน ต่อมาอีกสูตรหนึ่งนะครับต่อมาอีกตัวหนึ่งก็คือมันจะมีเลขสี่ นะครับสองตัวแล้วก็มีเลขห้า สองตัวนะครับจากสถิติที่ผ่านมานะครับเลขสี่มายากมากเพราะฉะนั้น จะมาอีกไหมนะก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเลขห้ามาบ่อยเพราะฉะนั้นจากสถิติแอดมินจะเลือกเลขห้าไว้นะครับ แล้วนะครับเลขสี่เป็นตัวกันนะแอดมินใส่ตรงนี้นะครับ เอาเป็นกันเหมือนเดิมนะเลขสี่มันชนสองสูตรก็จริงนะครับก็ถือว่าเอาเป็นตัวกันไว้นะครับตัวเด่นก็คือสามและห้านั่นเองนะครับ ก็สรุปตามนี้นะครับเด่นบนเราได้แปดและเก้านะครับจะมาหนึ่งร้อยสิบหน่วย หรือเปล่าก็มาวัดกันเป็นเลขวิ่งนะครับแล้วก็เด่นล่างเราได้สามและก็ห้าเป็นตัวเด่นนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับก็หวังเป็นยิ่งว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับท่านสมาชิกเช่นเคยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับแอดมินก็มีข้อมูลมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกตามนี้สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ